ดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ วันนี้นะคะเพื่อนๆมีปัญหาต้นไม้ของเพื่อนๆที่ไม้แขวนแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่สวยงามกันบ้างไหมนะคะ วันนี้กุหลาบแดงมีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันนะคะทำยังไงให้ต้นไม้ของเราเนี่ยออกมาใบเขียวแบบนี้นะคะ ทุกคนจะสังเกตเลยว่าบางทีนะคะ ต้นไม้ของเราเนี่ย จะไม่สวยนะคะ อันนี้นะคะปลูกไว้ไม่กี่วันนะคะ แล้วก็สวยแค่ใช้เทคนิคง่ายๆนะคะ แล้วกุหลาบแดงจะให้เปรียบเทียบระหว่างอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ถ้าต้นไม้ของเพื่อนๆนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะทำยังไงให้เขาสวยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่เดี๋ยวกุหลาบแดงจะทำให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมต้นไม้ของเราจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไงให้เขาแตกยอดใหม่แล้วก็สวยงามกันนะคะ และนี่ค่ะเพื่อนๆ ถ้าต้นไม้ของเพื่อนๆเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนรื้อออกมานะคะ แล้วก็มาตกแต่งใหม่หมดเลยนะคะ เนี่ย นะคะ เอาต้นที่เสียๆออกให้หมดนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยกิ่งที่เสียๆนะคะ เราดึงออกให้หมดเลย นะคะเนี่ย แล้วก็สามารถ ดึงออกมาแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าใช้กรรไกรบางทียังไม่สะดวกนะคะ ใช้มือดีที่สุดนะคะ กรรไกรก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าอยากให้ใช้มือ แบบนี้นะคะ เราจะได้สางได้เต็มที่นะคะ เนี่ยไม้แขวนของเพื่อนๆถ้ามีปัญหา แบบนี้นะคะ เนี่ยเราสามารถ ดึงออกมาให้หมดเลย นะคะ หรือใช้กรรไกรตัดตกแต่งก็ได้นะคะ ตกแต่งต้นนี้ให้หมดเลย นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ ใบที่ร่วงๆแบบนี้นะคะ เราก็ดึงออกมานะคะ นี่ค่ะ เราก็สางให้เสร็จนะคะ สังเกตให้ดีๆนะคะ ถ้ามัน กิ่งที่เสียๆนะคะ ตัดออกไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ทุกคน ก็ เพิ่มดินให้เขานิดนึงนะคะ เพิ่มดินนิดนึง นะคะ พอได้แบบนี้นะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำสูตรบำรุงกันนะคะ ทีนี้นะคะเราจะมาทำสูตรบำรุงกันนะคะ โดยการที่ทำแบบนี้นะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ น้ำมาหนึ่งแก้วนะคะ เนี่ยทำแค่1กระถางนะคะ จากนั้นนะคะเพื่อนเตรียมนะผงชูรสนะคะ1ช้อนแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปนะคะ ผงชูรสนี่ก็คือ สูตรบำรุงและก็เร่งรากให้เขานะคะนี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ตัวแร่ธาตุสูตรสำเร็จนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็สามารถสั่งที่กุหลาบแดงได้นะคะถ้าใครสนใจนะคะ อันนี้กุหลาบแดงสั่งมาใช้แล้วก็ได้ผลดีมากเลยนะคะเราก็ใส่สัก2ช้อนนะคะ เนี่ยใส่สัก2ช้อนแบบนี้นะคะนี่ค่ะ เนี่ยค่ะแค่2อย่างนี้นะคะเพื่อนๆก็โอเคแล้วนะคะเนี่ย แล้วก็คนให้เข้ากัน เนี่ยคนเข้ากันแบบนี้ แล้วเพื่อนๆสามารถตั้งไว้ให้เมล็ด ตัวนี้ละลายนะคะ หรือไม่ละลายเราก็รดได้เลยนะคะเพื่อนเมื่อได้น้ำแบบนี้แล้วนะคะทุกคนเนี่ยค่ะเราจะมาใส่เลย นะคะทำแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จะพอดีกับน้ำ1แก้วต่อ1กระถางเลยนะคะ เนี่ย เราก็ใส่ไว้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ล้างแก้วเพิ่มนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ แค่นี้เองนะคะเพื่อน เพื่อนเพื่อนจะสังเกตได้เลยว่า ประมาณครึ่งเดือนนะคะ ครึ่งเดือนจะได้ต้นไม้ที่แตกออกมาใหม่สวยงามมากๆเลย นะคะ แล้วพอเราทำไว้แบบนี้นะคะเราก็ไปนำไปแฝนตามปกติ นะคะแล้วก็ รดน้ำ2วันครั้ง3วันครั้งแบบนี้นะคะปกติเลยจากนั้นเราก็ไปนำไปแฝนให้โดน ละอองหรือโดนแสงแดดบ้างนิดนึงไม่ต้องเยอะนะคะเป็นไม้ ประดับในร่มนะคะแต่ไม่ต้องให้แดดจัดนะคะเพื่อนเนี่ยค่ะ พอเราทำไว้แบบนี้นะคะเนี่ยค่ะเขาจะละลายแล้วก็ฝังลงในดินนะคะหลังจากนั้นนะคะ พอเรานำไปแฝนไว้นะคะ แล้วนะคะแล้วไปดูที่กุหลาบแดงทำเอาไว้นะคะจะออกมาสวยมากๆเลยค่ะไปดูกันค่ะ และนี่แหละค่ะผลลัพธ์นะคะ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าจะออกมาสวยมากๆแล้วก็แตกใบเต็มนะคะพร้อมที่จะฟอกอากาศให้เราได้นะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยประมาณนะคะสัปดาห์ หรือ1เดือน นะคะเนี่ยอันนี้ก็กุหลาบแดงทำไว้หลายวันแล้วเหมือนกันนะคะ เนี่ยเขาจะสวยนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่ต้นนี้นะคะทุกคนก็จะเห็นว่าเนี่ยค่ะ สามารถใช้ได้กับต้นไม้ประดับและ อย่างอื่นนะคะเนี่ยค่ะใช้ได้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะใช้ได้หมดเลยไม้ประดับแบบนี้นะคะ แล้วก็ได้ทั้งไม้มงคลแบบนี้ด้วยนะคะใช้ได้หมดเลยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะเคล็ดลับง่ายๆเลยนะคะของสิ่งนี้นะคะ ใช้ง่ายดูแลง่ายแล้วก็ต้นไม้ออกมาสวยนะคะแล้วก็ไม่แค่ต้นเดียวนะคะเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นเลยว่านี่ค่ะ เขาก็จะสวยงามนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะใบเขียวปรื๊ดนะคะทุกคนเนี่ย ใบจะเขียวแบบ ดูนะคะ เป็นเกล็ดเป็นมันเลยนะคะทุกคนลองทำดูนะคะง่ายมากๆเลยนะคะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดติดตามมาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆนะคะที่กุหลาบแดงนำมาแบ่งปันกันนะคะเพื่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กุหลาบแดงด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะคะลองทำกันดูนะคะเพื่อน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ